สวัสดีครับ ผมนาย Ratchapol Piyaman เริ่มเลยนะครับ <coughs> ครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะ นำมาทำเป็น sub circuit ครับ โดย output ก็จะเท่ากับ DA or DB or DC or CB or BA or CB ตามนี้เลยนะครับ ครับ แล้วก็นำมาทำ sub circuit จะได้ดังนี้ครับผม แล้วก็ตรวจการทำงานของโปรแกรม 0001 0010 0011 ไล่ไปครับ ครับ ต่อไปเราก็จะนำมาเขียนด้วยภาษา VHDL ก็จะได้ตามนี้ครับผม แล้วเราก็เข้าไปใส่โค้ดครับ โค้ดของเราก็จะเป็น DNA or DNB or DNC or CNB or CNA or BNA ครับ เราก็ใส่โค้ดไป จากนั้นเราก็ตรวจสอบนิดนึงครับว่า output ที่เราได้ถูกหรือเปล่า เสร็จแล้วเราก็ ตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมครับ ครับผม เอา VHDL เพิ่มเข้ามาครับ ก็ตรวจสอบเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ